วีนช่ำ <laughs> คนที่เกิดวันเสาร์อะมา เออ เรามันยืนหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัววันเสาร์ไม่เป็นไรหรอก คนที่เกิดวันเสาร์อาจารย์จะบอกเลยไพ่ใบแรก ปวดหัวมาก แปดวันนี้มีเรื่องให้ปวดหัว วันเสาร์แปดวันนี้ส่งท้ายปีมีเรื่องให้ปวดหัว จะบอกว่าให้ไปทำบุญเสริมดวงแล้วสิ่งที่ปวดหัวอยู่จะหายไป อย่าคิดมากหรืออย่าวิตกกังวลอะไรที่ไม่ดีอะไรที่มันไม่เก็ตกับชีวิตตัดทิ้งให้หมดคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ และอาจารย์จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ไพ่พระแม่ขึ้น นะคะไพ่พระแม่ขึ้นคนที่เกิดวันเสาร์ให้ไปขอพรกับพระแม่ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยช่วงท้ายปีนี้นะคะให้ขอพรกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะเรื่องที่คิดเรื่องที่หวังไว้ จะได้ตามที่เราหวัง นะคะ แต่ว่าเรื่องที่ปวดหัวอยู่แนะนำว่าไปทำบุญอะไรก็ได้เสริมดวงให้กับตัวเองแล้วมันจะคลี่คลายลงปลดล็อกได้ นะคะปัญหาอะไรที่มีอยู่ในตอนนี้เข้ามาหรือยังไม่เข้ามาก็แล้วแต่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อาจจะต้องเจอแต่ว่ามันจะผ่านไปได้คนที่เกิดวันเสาร์นะอืม อาจารย์ผ่านแล้วทุกคนก็ต้องผ่านนะคะเออแล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่เกิดวันเสาร์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านดีมากส่งเสริมคนในบ้านและตัวเราเองได้ดีคนที่เกิดวันเสาร์อย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านหรือว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านไม่ต้องไปไหว้อะไรที่ไหนไกลนะคะปีใหม่ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเอาอะไรมาไหว้ที่บ้านนั่นแหละของดีคนที่เกิดวันเสาร์นะ แล้วคนที่เกิดวันเสาร์ตั้งแต่แปดวันนี้จนถึงปีหน้าการงานมั่นคงมากขึ้นและดีขึ้นมีโอกาสได้เป็นเจ้าคนนายคนมีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการชีวิตในด้านการงานจะพลิกผันไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆและบอกอีกอย่างหนึ่งไพ่เศรษฐีขึ้น ไพ่เศรษฐีขึ้นเก้าถ้วยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ น้อมรับเศรษฐีอาจารย์จะบอกเลยนะว่าน้อมรับเศรษฐีเหอะ พูดแบบว่าเรื่องเศรษไพ่เศรษฐีขึ้นน่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์การเงินมันจะคล่องขึ้นมีทั้งคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลืออะไรดีๆเข้ามาทั้งนั้นเลยคนที่เกิดวันเสาร์นะแต่ว่าวันเสาร์อาจจะมีเรื่องที่ให้ต้องตัดสินใจหรือต้องให้เลือก อาจารย์แนะนำว่าอะไรก็ตามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเท่านั้นคนวันเสาร์อาจจะแปดวันเนี้ยเอออาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมีเรื่องที่ทำให้เราลังเลมีเรื่องที่แบบว่าเออมันต้องตัดสินใจสักทีนึงแล้วว่ามันควรต้องจะต้องตัดสักทีนึงนะคะเออ แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมีข่าวดีเข้ามา คนวันเสาร์มีข่าวดีได้รับฟังข่าวดีได้รับฟังข่าวจากทางไกลรออะไรอยู่ หวังอะไรอยู่จะได้ตามที่หวังไว้เนี่ยไพ่วันเสาร์ นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์มีเท่านี้เลยค่ะ